มาค่ะพี่น้องค่ะ มาแกงเห็ดใส่ผักหวานนำยายน้อยจ้า มีแหนงหน่อไม้น้อยหนึ่ง มีผักหวาน แล้วก็เห็ดขอนขาวค่ะ นึกอยากกินค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยไปหาซื้อมาแกง แกงกินแซ่บๆ กันเลยวันนี้ ไปลงมือแกงเลยจ้า น้ำยานางค่ะพี่น้องค่ะ น้ำยานางกับข้าวเบือ ยายน้อยจะบ่ใส่น้ำหลายพี่น้องค่ะ ใส่น้ำออเจาะ เพิ่มน้ำอีกจักหน่อยก่อน สิน้อยโพด แกงกินแซ่บๆ กันเลย น้ำน้อยๆ ค่ะ ข้นๆ ค้างหม้อเสร็จแล้วก็ใส่ชูรสค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ชูรสเสร็จแล้วก็ใส่รสดีจ้ะ ใส่รสดีเสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเฮามีอยู่บ่ น้ำปลาร้ามีตั้งแต่ตอนแน่นี่ ปลาร้ามีตั้งแต่ตอนพี่น้องเอ้ย ยายน้อยเอาตั้งแต่น้ำเพิ่นบ่ได้ค่อยได้กรอง ใส่น้ำลงไป ปลาร้าสดจ้ะ บ่ได้ใส่ปลาร้าขวดเด้อ ใส่ปลาร้าสด ว้า ปุ๊กๆ ปลาแดกจะค่อยแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ คนก่อนเด้อ ข้าวเบือเฮามันจะเป็นก้อนอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ แกงลงไปพร้อมกันหมดเลย ผักบงผักหวาน แกงบ่โดน แกงแป๊บเดียวก็เสร็จ แกงหน่อไม้น้อยหนึ่ง เห็ดขอนขาว ซื้อเห็ดขอนขาวมา 2 ขีด แล้วก็ซื้อไอ้ผักหวาน เห็ดขอนขาวก็แพง ผักหวานก็แพงพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นำกันเลย แกงบ่ยาก แกงง่ายๆ นึกยากค่ะพี่น้องค่ะ ยายน้อยว่าสิไปซื้ออันเห็ดบดค่ะ มันบ่มี ได้แต่เห็ดขอนขาวมา โลละ 250 เห็ดขอนขาว ถ้าเป็นเห็ดบดหั้นโลละ 300 พี่น้องเอ้ย 200 300 ก็ได้กินได้พี่น้องเอ้ย ยาก บ่ค่อยมีเวลา ถ้าไปตลาดคลองเตยหั้นมีอยู่ ไอ้เห็ดบดค่ะ เห็ดบดโลละ 300 ยายน้อยซื้อมา ขีดละ 30 บาท ถุงหนึ่ง 50 บาทก็นิดเดียว นี่แกงบ่ต้องไปแกงน้ำหลาย แกงน้ำน้อยๆ ออเจาะ คนก่อนเด้อ ให้ข้าวเบือเพิ่นนั่นน่ะ เดี๋ยวข้าวเบือเพิ่นสิติดหม้อ ตะไคร้จ้ะ น้ำยานางก็ปั้นใส่ตู้ไว้แล้วเรียบร้อย เวลาเฮาอยากแกงยามใดเฮาก็เทแกงโลดสบาย คานช่วงนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็หยุดขายของอีก แซ่บๆ กันเลย โอ้ย อยากได้ไข่มดแดงมาใส่เด้พี่น้องเอ้ย ใส่ไข่มดแดงแซ่บๆ เนาะ เห็นเพิ่นแหย่ไข่มดแดงอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาแล้วก็โอ้ย สะออน ยายน้อยอยู่บ้านยายน้อยก็พอได้กินอยู่ ยายน้อยก็ไปหาแหย่คือกัน แกงออเจาะ แกงน้ำออเจาะ บ่ต้องไปแกงหลาย แกงหลายแล้วก็บ่แซ่บ กินคนเดียว กินคนเดียวก็แกงน้อยเดียว มื้อนี้บ่มีพริกเขียว มื้อนี้หั่นบ่มีพริกอ่อนพี่น้องเอ้ย ก็เลยใส่พริกแดงให้มันงามๆ บ่ไปทางเค็มซะบ่ละ บ่เค็มดอก พอดี พอดี พอดีพี่น้องเอ้ย บ่เค็มดอก แซ่บแล้ว ยายน้อยขอคนหน่อยเด้อ ย้านข้าวเบือติดหม้อ ลูกสาวแฮงบอกว่าแกงหั่นอย่าคนหลาย คนจนเอฟซีเวียนหัว ว่าซั่นลูกสาวว่า <laughs> มันบ่คนคือมันสิบ่คักแหละพี่น้องเอ้ย มันเคยโต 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 เสร็จแล้วเราก็จะใส่อันชะอมกับใบแมงลัก ข้าวเบือสุกละ บ่ติดหม้อแล้วบัดนี้ค่ะ บ่คนก็ได้แล้วบัดนี้ เดี๋ยวให้เห็ดเพิ่นสุกดีๆ ก่อน ปกติผักหวานนี่ยายน้อยจะเอาใส่ทีหลังเลยนี่ มื้อนี้ยายน้อยใส่พร้อมเบิดทุกอันเลย แซ่บโพดโพพี่น้องเอ้ย กินกับข้าวอ่อนๆ ฮ้อนๆ <laughs> แซ่บแซ่บแซ่บ เสร็จละ บาดนี้หั่นใส่ผักอีตู่แล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ชะอมกับใบแมงลักพึกลงไปเลย นี่ พึกลงไปเสร็จแล้วก็ปิดแก๊ส ปรุงได้เลย บ่จำเป็นต้องไปแกงนานเนาะพี่น้องเนาะ จำเป็นต้องไปแกงนานเอาแท้เอาว่า แค่นี้ก็เสร็จแล้ว แซ่บแล้ว มาซื้อมาแกงกินเองก็เป็นร้อยได้นี่พี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาไปซื้อเพิ่นก็ อ่ะ เสร็จแล้วทีนี้พี่น้องค่ะ แซ่บๆ นำยายน้อยเลย แกงเห็ดขอนขาวใส่ผักหวาน ใส่หน่อไม้ยั่วๆ แซ่บๆ นำยายน้อยเลยจ้ะ ไป โอเคค่ะพี่น้องค่ะ มา แซ่บๆ นำยายน้อยเลย ว้าว แค่นี้เด้อพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้า แซ่บๆ กันเลยจ้า